บุคคลสำคัญนะคะในแวดวงการเกมนะคะ Eric Engstrom นะคะวิศวกรผู้คิดค้น DirectX เสียชีวิตแล้วค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะเมื่อช่วงต้นเดือนนะคะก็เราได้สูญเสีย
ครับผม
Eric Engstrom ไปนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญนะคะที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนา DirectX
อ๋อ
หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า
DirectX
DirectX นะคะเพราะว่า
ปั๊บนี่ดูโลโก้คุ้นเคยไหม คุ้นเคยสีแบบนี้ใครก็ต้องเคยเห็น
สีเขียว <laughs> ตัว X อย่างนี้นะคะคือแน่นอนมาก
ใครที่เล่นเกม
นะคะ DirectX เพราะว่าเวลาที่เราติดตั้งเกมเดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในโลโก้แล้วเพราะว่าเราเล่นเกมกันผ่านพวกแบบร้านค้าเกมส่วนใหญ่เช่น
ครับ ครับ ใช่
Steam มั่ง Epic Store มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะ
อ๋อ
ได้เห็นคำว่า DirectX ในช่วงที่มันบอกว่า initializing DirectX อะไรอย่างนี้แทน
อ่าก็คือไม่ว่าเราจะลงเกมอะไรนะครับก็จะต้อง
อะไรนะคะ
บังคับให้เราลง DirectX มาใช่ไหม
ใช่ถึงแม้ว่าเราจะมี
อืม
DirectX รุ่นที่ใหม่กว่า
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วหรือมีใหม่กว่าก็ยังให้ลง
ใช่ ก็ยังให้ลงอยู่เช่นมี DirectX 12 ยังให้ลง
อ่าครับผม ได้แต่เรา
DirectX 9
ก็กดข้ามไปได้นะครับ
นะคะมันก็จะแตกต่างของมันเองนะคะซึ่งเราจะมาคุยตรงนี้กันนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย DirectX อ่ะ
อ่า อ่า เล่าประวัติเขานิดนึง
ใช่คือเขาไม่ได้มุ่งมาพัฒนา DirectX โดยตรงนะคะแต่ว่าเดิมทีเนี่ยมีพนักงานในบริษัทอีกคนนะคะที่ชื่อเซนจอนนะคะเป็นผู้ท้าบทามให้ Engstrom เนี่ยมาร่วมพัฒนาเกมนะคะซึ่งตอนนั้นมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
อืม
DirectX ขึ้นมานะคะในปี
อ๋อ
1994 คุณเกิดยังคะ
ผมอีก1 ปีครับผมถึงจะเกิด
<laughs> อีก1 ปีคุณถึงจะได้
ครับผม ผม
เริ่มมาลืมตาดูโลกตอนนั้นเขาเริ่มทำงานกันแล้วค่ะคุณ
1995 ตอนนั้นยังเป็นวุ้นนะน่าจะอยู่ในท้องแม่อยู่ครับผม
ของเราเพิ่งเกิดมาได้3 ปีนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีระบบปฏิบัติการ
นี่ก็
Windows 95 แล้ว
อ๋อ
นะคะก็คือ DirectX เนี่ยน่าจะได้เริ่มใช้กับ
Windows 95 อ่าโอเค
95 นี่แหละ
อ่า
นะคะแต่ว่าตอนนั้นนะคะคือ DirectX อ่ะไม่ได้เป็นที่สนใจของทาง Microsoft โดยตรงนะคะเพราะว่าตอน้นั้นเนี่ยDOS
โอ
กับ Windows 95 กำลังรุ่งเรืองใช่คือถ้าใครเกิดทัน
ไม่เจ๋งพออืมครับโอเค
DOS นะคะได้ใช้ DOS เนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบ command คำสั่งนะคะแบบพิมพ์แบบไม่มีอะไรเลยนะคะกด directory นะคะกด
อืม
C colon เพื่อเข้า drive C อะไรอย่างนี้เลยนะคะนั่นคือระบบปฏิบัติการ DOS แล้วก็หลายคนน่าจะอาจจะเคยเล่น Mario ใน DOS มาก่อนมันสามารถเรียกได้ด้วยนะคุณ
เหรอ
เรียกเล่น Mario จากใน
อืม
DOS มาเล่นได้ด้วยใช่
เกิดทันหรือเปล่าผม
เมื่อก่อนเราเคยใช้อย่างนั้นเราจะบอกว่าเราเคยไปเล่นในคอมห้องพักครู
เจีย ผมอาจจะเกิดทันก็ได้นะแต่ว่าผมอาจจะไม่รู้เรื่อง
ขโมย อาจจะทันช่วงนั้นแต่ว่าในช่วงที่เขาเพิ่งเริ่มคิดค้นคุณยังไม่เกิดไง
ครับผม อ๋อ
ใช่แต่คุณอาจจะเกิดมาได้เล่นแล้ว
อ๋อ
อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งการทำ DirectX เนี่ยมันคือการทำงานที่แบบเสริมไปนอกเหนือจากโปรเจกต์หลักที่เราว่าก็คือเน้นไปที่การควบคุม DOS นะคะแล้วก็
ครับผม
Windows 3.1 มากกว่าซึ่ง
อืม
Engstrom เนี่ยก็ได้ไปเป็นผู้ช่วยคนสำคัญนะคะของเซนจอนที่ทาบทามตัวไปช่วย แต่ว่าในขณะนั้นอย่างที่บอกนะคะ DirectX ไม่ได้รับความสำคัญมากนัก จนถึงแม้ว่า เขาจะทำงานดีในอันนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าหัวหน้าผู้ดูแล Windows เนี่ยคือยังต้องออกมาช่วยให้Engstrom
อืม
เซนจอนแล้วก็ไอซ์เลอร์ที่ทำงานด้วยกันนะคะ หัวหน้าในขณะนั้นก็คือแบรดซิมเบอร์เบิร์กนะคะ ออกมาช่วยพูดว่าแบบเฮ้ยสองคนนี้เขายังมีประโยชน์อยู่นะเขายังแบบทำงานให้เราได้อยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบทำใช้โปรเจกต์เล่นๆ แบบเหมือนอู้งานอยู่อะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะคะ
อ๋อ
ซึ่งในเวลาต่อมานะคะ DirectX อันนี้ก็ได้รับความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ
อ่า
ก็อย่างที่เรารู้กันมันกลายเป็นWindows นะคะ
ครับ
เป็นแพลตฟอร์มทำให้ Windows กลายเป็นแพลตฟอร์มการเล่นเกมที่สำคัญบน PC เลยทีเดียว ถ้าใครจะเล่นเกมเนี่ย
อ่า
มีใครมาที่แบบว่า เอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปเล่นเกมบน Linux นะ ไม่มีใช่ไหมพอเวลาเราเล่นเกมเราก็นึกถึงเออเราจะไปเล่น
อื ม
Windows เราก็ดูว่า Windows ลงได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ
ก็กลายเป็นจากไม่สำคัญกลายเป็นตอนนี้มีความสำคัญ
ขาดไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ
ขาดไม่ได้นะ
ถ้าเล่นเกมต้องนึกถึง DirectX มันต้องมาแน่นอนนะคะเวลาลงเกม
อืม ครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับEric
นะคะ
Engstrom ด้วยนะครับที่เขาจากไปแล้วนะฮะ
ค่ะ